อ่ะวันนี้ห้าแล้วแล้วเนาะนี่คือต้มหอยเนาะนี่คือตัมังหุงมาฮามาลองนี่นี่คือหอยโกงเนาะห,หอยโกงบ้านเฮาอลองกันเลยนี่จั๊บจับจ๊บจั๊บ นี่ก็มกักกะทินเนาะนี่ก็มักกะทิดื่น,น,นกัเลยเนาะอย่าลืมก็ได้กุแซด,ด้วยถ้าใครได้ทับส้ม,มแล้วอืมรับรับรับฮึมฮงโก้ฮงโก้ฮึม รสซ่ารสเด็ดเด็ดแจ็บแจ็บเจ็บหารบ้านเฮานี่คือหอยโกงแตมหอ่งชุดยอดเลยความแซ่บอี่เรืมติดตามเนาะสองยูทูบเนาะสองฟ้าเริตี้ของเฮาแล้วจะมีคลิปน้อย ให้ชมให้เบ,บิ่งยังมีหลายคลิปเนาะเน่เาเพชได้ติดตามสองคนเลยงมีหลนยอืนี่นาแ่บแฉบแบแฉบแบแฉบบแบนี่คือหมกเพ็ดเนาะนี่คือมกเพร็รกับลงไปเลยมเพ็ดเนาะออืม Đấy. Xẹp xẹp xẹp. Xẹp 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 xẹp